ฟังด่วนบอลไทยยุคมาดามแป้งโคตรมืออาชีพ ทีมชาติไทยเตรียมประกาศรายชื่อแบบใหม่ อยากรู้อะไรอิชิอิพร้อมตอบเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกเหมือนเดิมนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะครับ คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกัน อย่างที่ทราบนะครับว่าทีมชาติไทยเราจะมีโปรแกรมลุยคัดบอลโลกโซนเอเชียด้วยการเจอกับเกาหลีใต้ สอง แมตช์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ไปเยือนก่อนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียม หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ และผมพูดไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทย ดวลกับเกาหลีใต้ ซึ่งอิชิจะประกาศเนี่ยคือในวันที่ แปด มีนาคมครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยมีข่าวที่น่าสนใจ และผมรู้สึกเลยว่าแฟนบอลตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก การประกาศรายชื่อของฟุตบอลไทยเราเนี่ยเราก็จะประกาศแบบปกติใช่ไหม แล้วก็จะมีข่าวแจกมามีกราฟิกขึ้น ก็จะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่แฟนบอลเนี่ยอยากให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีการประกาศรายชื่อแบบใหม่กันหน่อย เพราะว่าถ้าดูระดับโลกเนี่ยเขาจะมีไลฟ์สดเวลาประกาศรายชื่อนะ ทีมชาติบราซิล ทีมชาติญี่ปุ่น ล่าสุดทีมชาติไทยเตรียมจะทำอย่างนั้นนะครับ มีการ confirm ออกมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับว่า สมาคมในยุคของมาดามแป้งเตรียมใช้วิธีการใหม่ในการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งจะเป็นการไลฟ์สด ประกาศรายชื่อครับคุณผู้ชม ที่สำคัญเนี่ยแฟนบอลและนักเตะจะรู้ไปพร้อมๆกัน พร้อมทั้งนะครับเขาจะจัดงานแถลงข่าวด้วย คือไลฟ์สดตรงนั้นเนี่ย ปุ๊บเสร็จปุ๊บมีการประกาศรายชื่ออิชิเป็นคนประกาศใช่ไหมไล่เรียงแต่ละตำแหน่งเลยตั้งแต่ตำแหน่งประตูกองหลังกองหน้า กองกลางแล้วก็ยังมีอัปเดตวิธีการเก็บตัวฝึกซ้อมแผนการเตรียมทีมของทัพช้างศึกให้ทราบ นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ชมเขายังเปิดให้สื่อมวลชน เข้าไปถาม เกี่ยวกับเรื่องของการประกาศรายชื่อของ อิชิอิด้วย อยากรู้อะไร ก็ฝากสื่อมวลชนไปถามได้เลย สื่อมวลชนก็จะเอาคำถามไป แล้วก็จะถามในอิชิในตอนไลฟ์สดนั้นเฮ้ยซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ โดยการไลฟ์ประกาศรายชื่อทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะประกาศกันในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งเวลาบ่ายสองโมงเย็น ผ่าน สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือแฟนเพจ เอฟ เอ Thailand นะครับ และช่องทางที่สองคือ แฟนเพจและ YouTube ของช้างศึก รอติดตามผมว่า น่าสนใจเนี่ยแหละครับการเข้ามาของมาดามแป้งสร้างอะไรใหม่ๆให้กับวงการฟุตบอลไทยการประกาศรายชื่อไลฟ์สดผมเห็นด้วยเลยจริงๆผมรู้สึกว่า มันจะทำให้การประกาศรายชื่อทีมชาติไทยดูตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นพร้อมกับมีข้อสงสัยอะไรสื่อมวลชนก็ถามได้โดยตรงกับอิชิอิเลยอิชิก็จะตอบซึ่งแบบนี้ทีมชาติไทยยังไม่เคยมีแต่ระดับโลกเขามีมาหมดแล้วนะทั้งญี่ปุ่นบราซิล อังกฤษอะไรต่างๆเอ้ยอย่างเงี้ยผมชอบ worldwide ดีเจ๋งดีชื่นชมนะครับโหมาดามแป้งเข้ามาทำงานนี่ ทำให้ฟุตบอลไทยเราเดินหน้าจริงๆนะแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจทำงานจริงๆส่วนรายชื่อก็รอประกาศวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมลุ้นกันว่าจะมีใครติดมาบ้างนะครับเจอเกาหลีใต้สองแมตช์เราเฝ้ารอกันเลยคลิปที่ผมคาดเดาเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันได้นะครับส่วนตัวผมเชื่อลึกๆนะว่าตัวหลักๆมากันครบอย่างพี่เจชนาทิพย์เจ้าเช็คสุประโชคสารชาติ พี่อุ้มธีรทรบุญมาทันผมว่ามาจัดเต็มก็รอดู ผมก็ยัง confirm ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกรอติดตามพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งนะครับประกาศรายชื่อทีมชาติไทยแบบไลฟ์สดวันศุกร์ที่แปดมีนาคมเวลา สองโมงเย็น ผ่านสองช่องทาง เอฟ เอ Thailand Fanpage แล้วก็แฟนเพจ YouTube ของช้างศึกซึ่ง อิชิอิ มาดามแป้ง จะเป็นคนอยู่ข้างในด้วยอ่ะรอติดตามนะติดตามจริงๆปรบมือให้กับการทำงานของมาดามแป้งนะครับโอ้โหเดินหน้าสุดๆนอกจากนี้คุณผู้ชม นอกจากเรื่องนี้ที่เขาทำได้ดีแล้วใช่ไหม อย่างที่ทราบตั้งแต่มาดามแป้งเข้ามาเนี่ยบอลไทยเราเดินหน้าอย่างชัดเจนตั้งแต่ประชุมสภากรรมการครั้งแรกก็แบ่งหน้าที่กันทำงานพร้อมกับอนุมัติงบประมาณสี่สิบกว่าล้านบาทไปจ่ายให้กับ ทีมจากไทยลีกสองไทยลีกสามซึ่งเป็นเงินสนับสนุนที่พวกเขาควรจะได้รับก็อนุมัติหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการบริจาคเงินส่วนตัวห้าล้านบาท ให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อทำให้สมาคมเดินหน้าต่อเพราะช่วงที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็ประสบปัญหาสภาพ ความแบบสภาพคล่องทางการเงินใช่ไหมล่ะก็มีปัญหาหลายๆเรื่องซึ่งมาดามแป้งก็เอาเงินห้าล้านตรงนี้ ไปไว้ใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินแล้วก็ช่วยพนักงานสมาคมเดินหน้าต่อได้ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมมีเรื่องที่เราต้องแสดงความชื่นชมอีกแล้วหลังจากที่เขาเนี่ยสั่งอนุมัติจ่ายเงินสนับสนุนให้สโมสรสมาชิกไทยลีกสองและไทยลีกสามประจำฤดูกาลตั้งแต่เมื่อวันที่สี่มีนาคมล่าสุดนะครับคุณผู้ชม มาดามแป้งและสมาคมชุดนี้เนี่ย จ่ายเงินให้กับไทยลีกสองไทยลีกสามครบเป็นที่เรียบร้อยไทยลีกสองเนี่ยสิบแปดสโมสรทีมละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เป็นเงิน สิบสามล้านห้าแสนบาท ก็จ่ายแล้ว ส่วนไทยลีกสามจ่ายสามงวดครบให้กับ เจ็ดสิบสอง สโมสร ทีมละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท รวมๆแล้วก็ สี่สิบ กว่าล้าน มาดามแป้งใช้เวลา สอง วัน ในการจ่ายเงินสนับสนุนให้ครบหมดเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ฝ่ายบัญชีดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เขาบอกว่าเหลือเพียงบางสโมสรที่ยังข้อมีมีข้อผิดพลาดทั้งภายในและต่างประเทศ ซึ่งหากสโมสรยุติข้อผิดพลาดได้แล้ว สามารถยื่นหลักฐานขอรับเงินสนับสนุนจำนวนนี้ได้ทันที โอ้โห เห็นไหมวะ ทำงานรวดเร็วทันใจจริงนะ อันต้องชื่นชมนะ คือทำงานรวดเร็วกว่ายุคเก่าเยอะมากๆ และชัดเจนโปร่งใสหมด ทั้งเรื่องของเงินต่างๆ ขนาดเรื่องของการประกาศรายชื่อทีมชาติ ยังมีการไลฟ์สดตอบคำถาม แล้วก็ไลฟ์สดประกาศรายชื่อด้วยอ่ะ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก อันนี้ขอชื่นชม สุดยอดจริงครับมาดามแป้ง อ่ะ เห็นอย่างนี้บอลไทยเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้แบบมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นอกจากนี้บอลไทยยังมีข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่ทราบว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องของทีมชาติไทยชุดแข่งซีเกมเนี่ยเงินอัดฉีดยังไม่ได้ใช่ไหม ล่าสุดนะครับ หลังจากรอมาหลายเดือน ตอนนี้เนี่ยบรรดานักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมก็ได้รับเงินอัดฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยอิรฟานดอเลาะกัปตันทีมชาติไทยชุดซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก็ประกาศยืนยันชัดเจนว่าตอนนี้เงินอัดฉีดซีเกมเข้าแล้วอ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลด้วยนะ อย่างที่บอกว่าทุกคนต้องมีรายจ่ายอะไรต้องใช้แล้วเขาไปทำหน้าที่เพื่อชาติมาก็ได้แล้ว โอ้โห ก็เรียกได้ว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยเราก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ ก็ติดตามกัน แปด มีนาคม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าประกาศรายชื่อเนี่ยใครจะติดเข้ามาบ้าง และประกาศแบบไลฟ์สด เปิดให้แฟนบอลได้ถามคำถาม ให้สื่อมวลชนถามคำถาม น่าสนใจมาก เดี๋ยวหลังจากประกาศรายชื่อเสร็จค่อยมาว่ากันแล้วกันว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่สำคัญช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ